นั้นน่ะ นะเอา ทีนี้เขียนนิดนึง วันนี้พูดเยอะตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2446 กำหนดให้เด็กหมายถึงบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ วันนี้เขียนประมาณ 5 บรรทัดเท่านั้นเอาสวยๆเลยนะเอาเขียนเลย เขียนอย่างตั้งใจอย่าให้มันลอยขึ้นไปบนภูเขาหรือลงล้ำลงไปในลำห้วย เขียนให้ตรงบรรทัดสิทธิเด็กแล้วก็ขีดเส้นใต้ไว้ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 กำหนดให้เด็กหมายถึงบุคคลที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีบริบูรณ์ นะเป็นกฎหมายเฉพาะ นะเป็นกฎหมายเฉพาะ พระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ทำไมต้องมีกฎหมายขึ้นมาเพราะว่าเด็กๆนั้นมีการได้รับ การล่วงละเมิดหรือการละเมิดสิทธิการใช้แรงงานการค้าขายเอาเด็กไปขาย เอาเด็กไปเป็นขอทาน เอาเด็กไปหารายได้ บังคับ นะให้ทำนั่นทำนี่โดยไม่สมัครใจ อันนี้ก็เลยมีกฎหมายมาคุ้มครอง โดยเฉพาะกฎหมายคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 นะคะ เขาก็จะบอกไว้ว่าเด็กหมายถึงใคร แล้วเด็กสามารถทำอะไรได้บ้างใครเป็นการกระทำแบบไหนที่บอกว่าเป็นการละเมิดสิทธิเด็กนะคะ การละเมิดสิทธิเด็ก เขาบอกว่าการปฏิบัติต่อเด็ก ผู้ปกครองจะทอดทิ้งละทิ้งหรือจงใจละเลย ไม่ดูแลเด็กไม่ได้ นะคะ แล้วก็ ถ้าใครปฏิบัติตนเป็นการกีดขวางการเจริญเติบโตของเด็กก็ไม่ได้ นะ ปฏิบัติต่อเด็กในลักษณะเป็นการเลี้ยงดูโดยมิชอบก็ไม่ได้ เพราะนั้นพ่อแม่จะขังลูกไว้ในบ้านได้ไหม ไม่ได้จะเก็บลูกไว้ ให้เป็นอูอูอีอีไม่ต้องเรียนหนังสือได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ นะ ไปอยู่กับแม่มาได้ไหม เอาลูกไปทิ้งไว้กับแม่มาได้ไหม ไม่ได้ อย่างนพดลไปอยู่กับแม่มาสักปีไหม กลับมานี่ตาปิดเลย บังคับขู่เข็น ให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรให้กระทำผิดได้ไหมไม่ได้เยอะแยะเลย ให้เด็กไปซื้อบุหรี่ซื้อสุราได้ไหมคะ ไม่ได้เด็ดขาดไม่ได้นะ ใช้เด็กไปค้าขายยาเสพติดได้ไหมไม่ได้ใช้แรงงานเด็กก็ไม่ได้เพราะนั้นเป็นเด็กเนี่ยดีแล้วคุณครูบอกว่าดีแล้วไง อ้าวเขียนหรือยัง เขียนแล้วนะ เด็กที่ได้รับการคุ้มครองเด็กที่ได้รับการคุ้มครองก็อย่างเช่นเด็กที่ถูกทารุณ เด็กที่เสี่ยงต่อการกระทำผิดอยู่ในชุมชนที่ไม่ดีหรือพ่อแม่ติดยาเสพติดค้ายาเสพติดทั้งหมดนะมีลูกโดเดอยู่บ้านคนเดียวก็อาจจะต้องถูกนำตัวมาเลี้ยงดูอย่างนี้เป็นต้น นะ เยอะแยะเลยเพราะนั้นกลับไปเป็นเด็กใหม่อีกรอบไหม อ้าวทีนี้ดูสิทธิมี4ประการอ้าวเขียนต่ออีกนิดนึงสิทธิเด็กมี4ประการใหญ่ใหญ่ ใหญ่มาก มี4ประการมีอะไรบ้าง สิทธิเด็ก มี4ประการเอาเขียนไปได้กี่บรรทัดแล้ว2บรรทัดใช่ไหมคะ สองอย่างงดงามนะอย่างงดงามคัดลายมืออันแรกอันที่หนึ่ง สิทธิในการอยู่รอดหรือสิทธิที่จะมีชีวิต นะสิทธิในการอยู่รอด ก็ อยู่ในครรภ์บิดามารดาก็สามารถที่จะเกิดได้ตามธรรมชาติ ไม่ทำแท้งไม่กินยาขับไม่ทำร้ายเพื่อจะให้เด็กเนี้ยหลุดออกมา อย่างนี้เป็นต้น นะ หรือเติบโตออกมาแล้วผู้ใหญ่จะต้องไม่ทำไมคะไม่ทำร้ายไม่ทุบตีไม่ทารุณไม่ทรมาน นะไม่ลงโทษอย่างโหดร้าย ไหนใครเคยถูกตีด้วยเข็มขัดบ้าง ใครเคยถูกตีด้วยไม้เรียวอันใหญ่ๆบ้าง ใครถูกกักขังโยงไว้กับเสาบ้าง ไม่มีแล้วนะไม่มีอันนี้สิทธิในการอยู่รอดก็คือต้องเกิดออกมา อ้าวฟังตรงนี้ ต่อไปเราจะเป็นผู้ใหญ่ถูกไหม ถ้าเรามีครอบครัวหรือยังไม่มีก็แล้วแต่ยังเรียนหนังสืออยู่แต่ผู้หญิงเกิดอุ้มท้อง นพดลแนะนำพาไปทำแท้ง ใครผิด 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 นพดลแล้วก็แม่ของเด็กมีความผิดเพราะไปทำอะไร ไปทำแท้งไปทำร้ายเพราะเด็กมีสิทธิในการอยู่รอดหรือที่จะมีชีวิตใช่หรือเปล่าคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ทั้งหลายที่ไม่ต้องการลูกลูกเกิดโดยไม่เจตนาถ้าคุณไปทำแท้งคุณถูกตำรวจจับมีความผิด ใช่ไหมคะเพราะนั้นทำได้ไหมไม่ได้ สมมุติ เรามีลูกออกมาแล้วอายุเรายังน้อยทิ้งไว้กลางถนนให้อยู่กับรังมดแดงได้ไหม ไม่ได้ หรือเอาไปซุกไว้ในถังขยะได้ไหม ไม่ได้ใครโดนตำรวจจับ แม่ที่เอาไปทิ้งใช่ไหมคะเพราะเด็กมีสิทธิ์ ในการอยู่รอดห้ามทอดทิ้งเด็ดขาด นะ อ้าวต่อไปดูรูปดูรูปให้ใครพูดดี นพดลดูให้ดีนะ ดลดูให้ดี นพดลใส่เสื้อสีชมพูเข้มๆมันน่ะ ใช่ไหม อันนี้อาหาร เอาต่อไป เห็นไหม ลูก1 2 3 4มีลูก4คนเป็นยังไง เลี้ยงดูอ้วนท้วนสมบูรณ์แข็งแรงดีไหมดีหรือไม่ดี ดูแต่ละคนสิแก้มป่องตัวนวลเลยใช่หรือเปล่าอย่างนี้พ่อแม่เลี้ยงดูดีไหมดีอย่างนี้ทิ้งลูกไหมเนี่ย ไม่ทิ้งครอบครัวสุขสันต์เห็นไหมมีความสุขนะต้องเป็นอย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้ พาไปไหน พาไปเที่ยวดูแลอย่างดีอ้าวต่อไปอันที่สอง Happy Birthday Happy Birthday ต่อไปอันที่สอง สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง อันนี้ก็คือพ่อแม่ที่มีลูกแล้วหรือผู้ปกครองนพดลได้รับการดูแลบ้างหรือเปล่าเนี่ย ได้ใช่ไหม นะคะเมื่อมีลูกออกมาแล้วก็จะต้องดูแลให้รอดพ้นจากอันตรายต่างๆอันตรายจากถูกยุงกัดมดกัด นะหรือการลักขโมยการล่วงละเมิดทางเพศ นะ อันนี้ต้องได้รับการดูแล ต้องปกป้องไม่ให้ช้างมาเหยียบนะนพดลนะหรือไม่ให้มดมากัดอย่างนี้เป็นต้น จากสัตว์ จากภัยธรรมชาติจากโรคร้ายต่างๆพ่อแม่ต้องดูแลนะคะผู้ปกครองต้องดูแล แล้วก็จากการกระทำไม่ดีไม่ร้ายจากคนภายนอกด้วย อ้าว ตกลงได้รับการดูแลบ้างไหมเนี่ยคนที่คุยเนี่ย หรือพ่อแม่ทอดทิ้งไหนใครพ่อแม่ทอดทิ้งแถวๆนี้ ไหนใครพ่อแม่ปล่อยให้ถูกยุงกัด ใครพ่อแม่ปล่อยให้หิวอดข้าว ไม่มีใครพ่อแม่ปล่อยให้คนข้างบ้านมาทุบตีมีไหม ไม่มี เพราะนั้นอยู่เฉยๆไว้ ต่อไป อันนี้มาร้องทุกข์ใช่ไหม เด็กไม่ได้รับการดูแลอาจจะมีลูกจ้างมีคนเลี้ยงเด็ก พอนายจ้างไปทำงานเราเป็นเด็กร้องไห้ก็ทำไมคะแอบทุบแอบตีแอบหยิกใช่ไหม เคยเห็นไหมเคยฟังข่าวไหมคะ เยอะแยะเลยที่ลูกจ้างทำไมคะ อยากร้องมากนะ ก็เลยทารุณซะเลย ไม่ได้ ถูกตำรวจจับต่อไป3สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา ยกตัวอย่างให้ครูฟังหน่อยคนสุดท้ายน่ะชื่ออะไรแถวแถวท้ายๆนะเรียงมาสิ เราจะพัฒนาเรื่องอะไรบ้างเป็นเด็กเนี่ย อ่ะเอามาให้เพื่อน ส่งมายาวไปสุดนู้นเลย ส่งไป ถึงเวลาแล้วที่จะต้องตอบสลับไปมาผู้ชายเริ่มก่อน ผู้ชายตอบก่อน เราจะได้รับการพัฒนาเราอยากให้พัฒนาเราเรื่องอะไรบ้าง หรือที่ผ่านมาได้รับอะไรบ้างการพัฒนา
การเรียนครับ
ให้มาโรงเรียนอะไรนะ
การเรียนครับ
การเรียน ผู้หญิง
พัฒนาในการศึกษาค่ะ
คะ
ศึกษาค่ะ
การคนให้การเรียนอีกคนให้การศึกษาผู้หญิงอ่ะ
พัฒนาการในการเรียนรู้ค่ะ
พัฒนาการเรียนรู้ คนต่อไป พัฒนาอะไรอีก หัวสมองบวมแน่เลย เรียนอย่างเดียวเนี่ยหัวสมองร้าวแน่เลยทำอะไรคะ พัฒนาเรื่องอะไรอีก ชีวิตจะไม่โตเหรอคะ มีไหมโตไหมโตขึ้นที่บ้านมีสนามเด็กเล่นไหม ไม่มีแถวแถวหมู่บ้านมีไหม มีสนามเด็กเล่นไหมคะมีสนามฟุตบอลไหม มีที่ออกกำลังกายไหม ไม่เคยรู้ไม่เคยรู้อ้าวธรรมชาติ ไม่ใช่ชื่ออะไรเอ่ยอ้าวเพื่อนตอบ เอาไหมเพื่อน พัฒนาอะไร
เรื่อง พัฒนาด้านสมอง
พัฒนาด้านสมอง ด้านสมองหยุดไว้ที่คุณณัฐวัฒน์ นะตกลงนักเรียนมีสิทธิ์ที่จะได้รับการพัฒนาเรื่องอะไรบ้าง ทุกเรื่อง ตั้งแต่ศีรษะจดปลายเท้า สมองต้องพัฒนาไหม พัฒนาเรื่องการเรียนร่างกายพัฒนาไหม พัฒนาถูกหรือเปล่าการเข้าสังคมหรือการอยู่ร่วมกันพัฒนาไหม พัฒนาอะไรอีกชีวิตความเป็นอยู่โรคภัยไข้เจ็บต้องดูแลไหม ได้รับการฉีดวัคซีนไหม ได้ฉีดแล้วเสียเงินไหมไม่เสียแล้วก็ฉีดฟรีๆถูกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเด็กๆทุกคนต้องได้รับการพัฒนาที่จะ อะไรนะให้มีการพัฒนาทั้งด้านร่างกายสติปัญญาด้านตัวของนักเรียนเองด้าน การอยู่ร่วมกับผู้อื่นนะเพราะฉะนั้น โครงการเรียนฟรี15 ปีหรือโครงการต่างๆที่เป็นของรัฐบาลส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพการเรียนด้านสุขภาพของนักเรียนก็ดีอันนี้เป็นสิทธิ์ที่เราพึงได้รับ เพราะนั้นนักเรียนต้องใช้มันอย่างเต็มที่ เขาให้เรียนนักเรียนก็ต้องเรียนให้คุ้มค่าเพราะเงินที่เขาให้มานั้นเป็นเงินอะไร ภาษีที่เก็บมาจากพ่อแม่พี่น้องของพวกเราทุกคน นะเพราะนั้นอันนี้เด็กๆควรจะได้รับมันอย่างเต็มที่ ตามมาฉีดวัคซีนในห้องเรียนเลย ถ้าไม่ฉีดแล้วอีก1 ปีเดินขาลีบทำยังไง ใช่หรือเปล่า เราก็กลายเป็นคนพิการถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นใครที่ชอบหนีเข็มกลัวเข็มวิ่งหนี รู้ว่าคุณหมอจะมาแล้วไม่มาโรงเรียนเนี่ยนักเรียนไม่ได้ใช้สิทธิ์ของตัวเองเลยแถมตัวเองยังจะเป็นโรคร้ายอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้ารู้ว่าคุณหมอมาเด็กๆก็ต้องมาทำไมคะมาโรงเรียนมาใช้สิทธิ์ของตัวเองถ้าเด็กๆไม่ใช้กลัวคุณหมอมาฉีดที่โรงเรียนจะไปฉีดที่โรงพยาบาลเองเด็กๆอาจจะต้องทำไมคะเสียเงินใช่หรือเปล่า นะเพราะนั้นเด็กๆก็มาโรงเรียน นี่เรียนหนังสือ นะ มาไหมตกลงมาไหมมาอย่าขาดโรงเรียนนะ ได้รับการพัฒนาทางด้านจิตใจ สำคัญมาก นะด้านจิตใจสำคัญมาก เข้าค่ายพุทธบุตรหรือยัง ฟังพระเทศน์หรือยังฟังพระสอนไหม ฟังทุกอย่างแต่ปฏิบัติตามหรือยัง อ๋อปฏิบัติอยู่นะอันนี้เป็นการพัฒนาทางด้านจิตใจซึ่งสำคัญอย่างที่สุดอีกด้านหนึ่ง ต่อไป อีกข้อหนึ่งข้อที่4สิทธิในการมีส่วนร่วม สิทธิในการมีส่วนร่วม กิจกรรม ต่างๆเช่นเดียวกับสมาชิกในชุมชนทุกคน นะคะ เห็นเขาเข้าค่ายอะไรนะเข้าค่าย ต่างๆเคยเห็นไหมเข้าค่ายวิทยาศาสตร์เข้าค่ายภาษาอังกฤษเข้าค่ายศิลปะอะไรเยอะแยะมีไหมเขารับสมัครนะเด็กๆไปได้ไหม ได้หรือในชุมชนจัด เด็กๆควรไปไหมควรไป เนี่ยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ถูกไหมคะสัปดาห์วิทยาศาสตร์ในช่วงนี้มีกิจกรรมดีๆเยอะแยะมากมาย นะศูนย์วิทยาศาสตร์หรืออุทยานวิทยาศาสตร์ที่ว่ากออย่างของเราเนี่ยมีที่ว่ากอหรือตามโรงเรียนเขาก็จะจัดกิจกรรมวันวิทยาศาสตร์เขาทำเพื่อใคร ทำให้คุณครูไปดูหรือเปล่าเปล่าทำให้ใครไปดูไปมีส่วนร่วม ให้เด็กไปมีส่วนร่วมให้เด็กไปลื้อไปค้นหรือเปล่าไม่ให้เด็กไปศึกษาไปดูประสบการณ์ไปดูสิ่งที่เขาจัดสรรให้ว่ามันมีอะไรที่มันจะส่งเสริมความรู้ อย่างเช่นนักเรียนไปดูที่ อุทยานวิทยาศาสตร์ว่ากอเนี่ยที่จังหวัดที่อำเภออะไรอำเภอเมืองประจวบใช่ไหมไปเจอปลาไปเจอเต่าไปเจอปลิงทะเลไปเจอหนอนทะเล ม้าน้ำไปดูม้าน้ำตัวหนึ่งก็มีคุณค่าแล้วเคยเห็นไหมม้าน้ำไปดูซิมันอยู่ยังไงมันมีชีวิตยังไงทำไมมันต้องลอยต้องแหน่งต้องแหน่งอยู่ในน้ำ นะมันมีตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่ามันมีกระเป๋าหน้าท้องมีจริงไหม เนี่ยมันเป็นความรู้มันเป็นความรู้เพราะฉะนั้นเด็กๆก็ไปหาความรู้ตรงนี้ นะไม่ใช่ไปวิ่งโครมครามเสียงดัง อันนี้เขาทำกิจกรรมอะไรคะ ปลูกต้นไม้ อยากไปไหม อยากไปใครมีโอกาสไปร่วมบ้าง เห็นไหมโอกาสมันหายากมาก ใช่หรือเปล่า เอามาไว้ตรงนี้เอามาไว้ตรงนี้โอกาสมันหายากมากเพราะนั้นเมื่อมีโอกาสนักเรียนต้องรีบทันทีนะคะในการทำความดีแบบนี้ แล้วเอาภาพมาเล่าให้เพื่อนฟังบ้าง อันนี้ทำอะไร พิพิธภัณฑ์เด็ก อันนี้เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมความรู้ให้กับนักเรียน นะ ในวันวิทยาศาสตร์นี่แหละมีกิจกรรมไม่รู้แหละอะไรมันวิ่งไปวิ่งมานะนอกห้องเรียนน่าสนใจมากนะคะอันนี้ต่อไป ไปเข้าค่ายนะไปเข้าค่ายไปทำกิจกรรมร่วมกันกับเพื่อนๆนะน่าสนุกสนาน เอาละ อันนี้ เด็กๆพึงได้รับ นะเพราะฉะนั้นจำไว้ในวัยเด็กเป็นวัยที่มีความสำคัญมากนะคะนักเรียนต้องเต็มที่ ไม่ว่าจะทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เพราะวัยเด็กเป็นวัยที่สำคัญไม่ใช่วัยทองนะมันเป็นเหมือนวัยที่เป็นวัยเพชรเลยไม่ใช่วัยทองนักเรียนต้องสะสมความรู้ต้องหาประสบการณ์นะเต็มที่กับมันทุกอย่างแล้วก็จะทำให้ชีวิตในวัยเด็กเนี่ยมีความสมบูรณ์มากแล้วมันจะส่งผลไปถึงการเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตว่านักเรียนจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพเพราะฉะนั้นก็ฝากเด็กๆไว้นักเรียนมีสิทธิเยอะแยะมากมายนะคะมากล้นเกินผู้ใหญ่ด้วยซ้ำก็ขอให้ใช้สิทธินั้นได้อย่างเต็มที่นะคะเอาล่ะวันนี้หมดเวลาสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ